เอานนท์ไปนอนอย่างนั้นล่ะ มันเป็น <laughs> อาการมันเป็นยังไง
ไม่ไหวแล้ว ต้อง ลดน้ำหนักทุเรียนก่อน หนักมากโอ้โห แบกมันจากข้างบนอ่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมหมดสภาพ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยคุณผู้ชมยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
แล้วมันวางเต็มไหล่แล้วมันเจ็บอ่ะเลยต้องแบบค่อยๆแบกมา แล้วตอนนี้ต้องลดน้ำหนักทุเรียนก่อน
หามกันมาก็โอ้โหทุลักทุเลคุณผู้ชมมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะใกล้ละใกล้ถึงรถละ
ใช่ เติมพลังก่อน
นี่นะเราเอายากันยุงมา
ผมไม่ไหวแล้ว
ให้นนท์จัดการเลยเอา
<laughs>
ไหน อันนี้เอา ช่วยกินช่วยกิน
มาเอามา
ผมก็ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม พักก่อนนั่งพักก่อน
ขออนุญาตนอน
นนท์ไม่นั่งเลยนอนเลยอะ
โอ้ยสุดยอด ฟินมากเลย
ทุเรียนก็เนื้อแบบไหนดูให้คุณผู้ชมดูดิ หันฝั่งนี้ดิ
เนี่ยผม
เนื้อสวยมาก
ดูหน้าผมด้วย
อร่อย
โอ้ย หนัก
ยิ่งเอาไปกินเป็นทองไปมั้งเนี่ยฮะนอน
มันหนักโอ้มันหนักกว่าเห็ดหอบกินเด้าอ่ะ
ทุเรียน
อร่อยนะ
เห็นไหมเนื้อเหลืองอะคุณผู้ชม
นี่ครับผม ดูดิ
เอากินเลย
ใจจริงอยากได้น้ำนะแต่มีแต่น้ำทุเรียนนี่แหละ
เราจะได้ลดสัก4 5 2 3 ลูกก็ยังดีคุณผู้ชมได้เบาไปหน่อย
โอ้ยหนัก
เขาบอกว่า นอนกินจะเป็นงูนั่นน
ไม่เกี่ยวอ่ะ ผมนอนกินมาตลอดไม่เห็นไปเลย
จะเป็นง่อยนะนอนกินอ่ะ
เป็นง่อยอะไรอ่ะไปทั่ว เนื้อ
ไม่รีบ
ทำไมเนื้อมันเหมือนทุเรียนพันธุ์เลยอ่ะ
ตอนนี้เนื้อดีนะคุณผู้ชมขออนุญาตโชว์เม็ดครับ
สดชื่น
ตอนนี้เนื้อดีเฮ้ยนนท์ รู้นี่ดิ
ลดน้ำหนักมัน
ลดไปครับ 4-5 ลูกยังดีน่ากินนี่ให้หมดเลย
โอ้ยหมดแรง
อ่ะเป่าดิ ที่ถือกล้อง แง่เลยได้ปะ
อร่อย
ขนาดปอกยังไม่ลุกอยู่เนี่ย
โอ้ยไม่ไหวละขี้เกียจ
ขนาดปอกยังไม่ลุกปอกคุณผู้ชม
มันปวดอ่ะเข้าใจไหมมันปวดหัวไหล่อ่ะ
ทำออยจริงเลย ไปเก็บเห็ดก็บอกว่าปวดขา มาเก็บทุเรียนก็ปวดหัวไหล่
เฮ้ยตัวเองถือกล้องเนาะผมหามอ่ะ <laughs> นอนก็แกะได้เหมือนกันแหละ นี่
นอนไปทั่วมดกัดเด้อ
ไม่เป็นไรหรอกชีวิตนี้ผมนอนมาหมดทุกที่ละ ดูนะเป็นเกม
โอ้โหในต้นเดียวกันป่ะเนี่ย
น่าจะใช่
น่าสีเหลืองคุณผู้ชม เอาจำหน่ายออกไป ได้เยอะเกินก็ไม่ดีคุณผู้ชม
เป็นสภาพเนี้ยอันนี้ได้เยอะเกินอ่ะ
ได้เยอะเกินก็เนี่ยเห็นไหมเต็มถุงปุ๋ยเนี่ยเอากลับไม่ไหวนะหนักอะ ถ้าหนทางมีรถ ก็ยังดีนะรถถึงก็ยังดีนะคุณผู้ชมรถไม่ถึงสวนน่ะ รถไม่ถึงที่ทุเรียนน่ะ ก็ต้องหาออกมาแบบนี้
นอนกินแบบเท่ๆ
เท่
<laughs>
คุณผู้ชมด่าด้วยกินนอนกินเนี่ย เนี่ยอีกสัก3ลูกเนี่ย
ไม่ใช่ต้นเดียวกันเนี่ยพี่เกม
คนละต้นเหรอ
เนื้อคนละแบบเนี่ย
เดี๋ยววางเดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวพี่จะได้ไม่ต้องถือ จะได้ปอกให้คุณชายเขากินนะคุณผู้ชม สบายเลยนะ
<laughs>
คุณชายสบายมากเลยคุณชายนอนกินเลยอ่ะ
ในป่าก็ อย่างเงี้ยเนาะ
แต่ละมือแต่ละเดย์
สุดยอดจริง
แต่ละมือแต่ละเดย์คุณผู้ชม
มันหวานฉ่ำมากเลยอ่ะ
นี่ดิ ดูนี่
จะหลับแล้วนะ
รับเขากะ
หลับพักตื่นมาอีกทีตัวแห้ง <laughs> ยุงกัด
ยุงหาม มีแต่เนื้อเหลืองเลยนน นี่
เฮ้ยอันนั้นลูกกลมอ่ะ
ลูกกลมเนี่ยไหม คุณดูเนื้อดิ เนื้อสวยมากเลย หวานทุกลูกเลยอ่ะ
อร่อยมาก แต่ผมชอบลูกเมื่อกี้อ่ะ ลูกที่แตกอ่ะ
เนื้อรีบ เอ้ยอะไรนะ
เนื้อมันฉ่ำมันหวาน
เม็ดรีบ
เม็ดรีบ อย่าดูผมสบายเกินนะ คือเราแบกมาจากดอยไง
แย่อาการแย่
<laughs> มันเลยเป็นสภาพนี้แหละ
อาการแย่จัดคุณผู้ชมผมก็ยังแย่เลยผมแย่มา3 วันแล้วนะ ไปเก็บเห็ดถอบอ่ะเดินครึ่งวันครึ่งวันนะแย่ วันนี้มาเก็บทุเรียนอีกคุณผู้ชมรถเข้าไม่ได้ ถนนหนทางมันโดนน้ำเซาะน้ำขาดคุณผู้ชม แล้วก็อยากมาเก็บทุเรียนว่าทุเรียนมันหล่นเยอะ
ใช่
ก็เลยออกมาเป็นสภาพนี้แหละ
ตอนนี้กำลังชื่นใจอยู่
ทุเรียนก็โห
อร่อยมากเลย
นี่
เฮ้ยไปแล้ว
นี่ คุณผู้ชม ทุเรียนพื้นเมืองครับผม โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
ต้น หวานมันมาก อื้อหือ
ฟินอ่ะ
เตรียมร้อนใน
เฮ้ย
จับจับจับ เตรียมร้อนใน โอ้โหเนื้อเหลืองหมดเลย ผู้ชม
นะเฮ้ย ดูลูกนั้นอ่ะ
นี่ ไอ้นนี่เอาหมดเลยเนาะเอาจะไปเดี๋ยวพี่แกะ
<laughs>
นี่ฮะ
อันนี้เม็ดนี้วางมาก่อนเลย
เลือกมาก
โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่
เนื้อครีมมี่
ได้แบบครีมนะ
นี่แหละเนื้อครีมมี่ เนื้อครีมอ่ะคุณผู้ชม นี่
ไม่จม อันนี้แบบ
เอาคุณ
สุดยอด
เป็นจะได้
มันครีมมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ไอติมไอติม
คุณชายครับคุณชายเอาไป ถ้าไม่ว่าหนักนี่นะคุณผู้ชมผมไม่แกะให้ แดกนะครับผม
เดี๋ยวเรียกว่าคุณชายดิผมแบกลงมาแล้วคุณชายได้ไงอ่ะ
<laughs> ลองหน่อยกลมนี่ดู นี่ลองหน่อยกลมนี่ให้แกะ กลัวจะถึงบ้านเลยหมดไปเลย หนักเกิน ไม่ ยังไม่นี่ โอ้ โห
เป็นยังไง โอ้โห
ไม่ใช่เนื้อสีเหลืองนี่
ปะทู
นี่ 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 เอาคุณชาย
นี่เอาของมาถวายผมเหรอ
ขอถวาย <laughs> เอาคุณชาย
<laughs> เต็มหน้าตักเลย
คุณชาย
มาถวายเหรอ
ถวายคุณชายนะผู้ชม เขามาช่วยเนาะ เขามาช่วยแบกทุเรียนเนาะ เดี๋ยวเขากินอิ่มๆหน่อยเขาจะมีแฮงช่วยแบกกลับ คุณชายไหวไหมคุณชาย หมดไหมแน่คุณชาย
อร่อย
เนี่ย
อร่อยมาก
คุณชายไหวปะ ไอ้นนท์นี่หมดสภาพเลยนะ
กินด้วยกันเนาะ
เออ
ไม่ไหวแล้วก็ค่อยๆกินให้มันแบบรสเยอะที่สุดอะ
มันเป็นคนแบบ ไม่รัก ไอ้ ความสะอาดอะคุณผู้ชมนอนอะไรก็นั่งอะไรเงี้ย มันไม่กลัวมดไม่กลัวมดตอดก้นเหรอ
เอาแล้วมากอ่ะ ชีวิตนี้ผมแบบเจอมาหมดแล้วทั้งมดทั้งแมลง ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> สาธุขอให้เจอตะขาบแมงป่องเถอะ
ไอ้นั่นก็เจอมาแล้ว
ขอให้ ตอด
<laughs>
สุดยอดเลยเดี๋ยวจิ้ม
เนื้อดีมากเลยดู
ตรงนี้ดิ นี่ ทุเรียนพื้นเมืองนะครับผม โลละ50แต่ไ
โอ๊ย
ม่ขายอ่ะ
โดนอะไรกัดอ่ะ
เหนื่อยเกินกว่าจะไปถึงบ้าน
ถ้าจะเอาไปเยอะต้องมากันหลายๆคน
มีใครหลายๆคนอยู่กันสองคน ทุเรียนเนื้อดีมากคุณผู้ชม
แต่ไม่รู้สึกว่าเหมือนมันจะย้อนออกมา กินนอน ครีมเลย
ไหนอันนี้มาให้พี่ดู นี่ไอครีมเนี่ย
นี่นะ ข้าวเหนียวทุเรียนน่าจะสุดยอดนะพี่เกม
ใช่ใช่ เนื้อเนี่ยคุณผู้ชมดูเนื้อครีมจริงๆ เนื้อแห้งหวานมัน
นึกว่าหนอน
ไม่มีหรอก หมดนี้คงจะเบาไปเยอะใกล้แล้วคุณเนี่ยเหลือนิดเดียวอยู่ประมาณ10 กว่าลูก ต้องข้ามน้ำอีกนะคุณผู้ชมไปถึงรถอ่ะ
กินไปกี่ลูกแล้วอ่ะ
3-4 ลูกนะ ต้องข้ามน้ำอีกอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ลุกดีกว่า มันจะออกปากแล้วตอนนี้ แบบนอนกินไง
ไหวไหมล่ะยังไหวไหมล่ะ เอาวันนี้ให้หมดงั้นก็ใส่ถุงกลับ
ผมกินหมดอยู่แล้วแต่ว่ามันแบบมันนอนไงตอนนี้ลุกก่อน
ก็ลุกสิครับ โอ้โหนอนกินอ่ะมันสบายเกินไปแล้ว
นี่ในป่าจริงๆนะเดี๋ยวหาว่าอวยลองส่งมาข้าง ในป่าจริง
นี่
นอนในป่า
นี่ป่าคุณผู้ชม ในสวน ใกล้แล้วแหละมันที่ราบแล้วเมื่อกี้ลงมานี่ ลงมาจากเขา
อร่อยมาก ก็คุ้มกับที่เหนื่อยอยู่นะที่แบบผ่านลงมา เนื้อทุเรียนดี
น่าดี อ้าว อีในสีเหลืองลูกแรกนั้นได้เม็ดไหม
นี่ไงเอาไว้ข้างๆนะ แต่เม็ดมันรีบนะ
ไม่รีบแบบตัวนั้นอ่ะ
ใช่ เอาไปปลูกได้เหรอ
จะเอาเม็ดมันไง
เนี่ยผมเอาไว้ข้างเนี่ย
ยอมแล้วอ่ะ
อิ่มเหรอ
อิ่มอ่ะ ลูกนี้แบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะดูดเลย
ละลาย
ละลายเลยอ่ะ เป็นครีมเลย เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเก็บใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม
เอาเปลือกทิ้ง
นี่ยังดีอยู่นะมีเม็ดอยู่
ก็เอาเม็ดออกมากินไง <laughs> เอาเปลือกทิ้งหนัก หนักเปลือกกันอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเนื้อเยอะ
เลยลดได้หลายโลอยู่พี่เกม
ใช่ เบาแล้ว อีกเม็ดนึงนอนจัดการแล้ว เก็บใส่ถุงเหมือนเดิม
อร่อย เฮ้ยกระดาษกินไปแล้วนะ
โอ้ อย่านักเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ย
อันนี้มันลูกแรก
เหรอ
ใช่ เนี่ย
ลูกไหนก็ลูกไหนอิ่มแล้วตอนนี้เก็บก่อน น่าจะไหวแล้วนะ
เปลี่ยนกันแบกได้ไหม
บอ
<laughs>
ลากไปเอา จับอีกคนจับหูอีกคนนึงจับนี่ ง่ายดี
ไปได้อยู่
ถึงนี่ละ
เนื้อไม่ขึ้นหรอกมือเดียว
นะ
นะ
ไปเร็ว ฝนจะตก
เอาไหม
โอ้โหเม็ด ดิบ โอเคเดี๋ยว เราจำหน่ายทุเรียนไปเยอะแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับ กันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแบกทุเรียนช่วยน้องกลับก่อนนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็เลยมา ถ่ายสภาพนะครับผมสภาพคนบางคนนะไม่ไหว ถือกับนอนรับประทานนะครับผมคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าวันพรุ่งนี้เราไม่ลงคลิปก็คือแสดงว่าเรา
กองอเนาะในป่าครับผม
กองอยู่ในป่านะครับผม <laughs> แสดงว่าเรายังไม่กลับบ้านนะครับถ้าเรายังไม่ลงคลิปพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าเราลงคลิปพรุ่งนี้ก็โอเคเรารอดปลอดภัยนะครับผม
<laughs> <laughs>
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ